มีเรื่องของการโกงเงินกันเกิดขึ้น แต่ว่าคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักศึกษานะแล้วก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าไม่สามารถจบการศึกษาได้โดยบอกว่าเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเทอมทั้งๆที่จ่ายค่าเทอมไปแล้วแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการเงินเนี่ยโกงนะครับออกใบเสร็จปลอมให้นักศึกษา โดยเหตุการณ์ล่าสุดวันนี้ก็คือ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเดินทางไป ที่โรงพักเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับคนนี้ก็คือนางสาวอลิสาพจนาถอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาวิทยาเขตนครปฐมพร้อมกับทนายความครับได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.สามเสนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีฉ้อโกงตามหมายเรียกหลังจากที่ก่อเหตุฉ้อโกงค่าเทอมนักศึกษา โดยนางสาวอลิสาเนี่ยบอกว่าเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะครับก็ยังไม่ทราบว่าจะโดนแจ้งข้อหาอะไรบ้าง ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามานานแล้ว สืบเนื่องจากนักศึกษาเนี่ยก่อนหน้านี้ได้เข้าแจ้งความบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยโกงค่าเทอมกว่า หกสิบ รายเลยนะครับรายหนึ่งก็ตกประมาณสัก สองหมื่น บาททำให้ไม่สามารถสำเร็จการศึกษาได้มูลค่าความเสียหายรวมกว่า สอง ล้านบาท โดยทางผู้เสียหายเขาก็มีสลิปหลักฐานในการโอนเงิน เฉพาะในพื้นที่ของสน.สามเสนนี่ก็มีผู้เสียหายกว่า สิบ ราย มีที่เหลือนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมที่เดินทางทยอยเข้าแจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคมเป็นต้นมาตอนนี้ผู้เสียหายมากกว่า หกสิบ ราย พฤติกรรมก็คือผู้ต้องหาเนี่ยจะอาศัยความสนิทสนมกับนักศึกษา ดูว่านักศึกษาคนไหนที่ยังไม่จ่ายค่าเทอมจะเสนอตัวบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับเงินและนำไปจ่ายให้นะครับแต่กลับนำเงินทั้งหมดเนี่ยไปเป็นของตัวเองแล้วก็มีการออกใบเสร็จปลอมให้ เบื้องต้นไม่พบว่ามีผู้บุคคลผู้อื่นเนี่ยร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับและได้มีการอายัดบัญชีแล้ว เหตุเกิดตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจนถึงปัจจุบัน มีผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักศึกษาทั้งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ สวนสุนันทาวิทยาเขตนครปฐมและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในกรุงเทพมหานครซึ่ง นักศึกษาในส่วนของวิทยาเขตนครปฐมที่ตกเป็นผู้เสียหายด้วย ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็พบว่ามีการกระทำผิดผิดจริงและก็มีหนังสือให้ออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าเป็นต้นมา เบื้องต้นจากการสอบปากคำเนี่ยเจ้าตัวให้การรับสารภาพบอกว่าได้ลงมือก่อเหตุจริงโดยนำเงินที่ได้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปหมุนใช้จ่ายในครอบครัวโดยอ้างบอกว่ามีบุคคลในครอบครัวเนี่ยป่วยติดเตียงเอาเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะ
ขั้นตอนเนาะ
ก็ไม่ทราบนะคะยังไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าสะดวกเลยเดี๋ยว
ค่ะ
ให้ข่าวนะคะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ รู้ว่ามาวันนี้ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวพี่พุกทำที่ที่ศูนย์สุนันทาวิทยาเขตนครปฐมนี่นานหรือยังอะครับ
เออก็นานแล้วค่ะ
ขณะที่ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการควบคุมตัวไปขออำนาจศาลแขวงดุสิตฝากขังและคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก ส่วนทนายความเองก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาต่อไปนะครับนี่นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดผลกระทบเนี่ยเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาเนี่ยต้องมารับเคราะห์ ยังไงก็ให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยดูแล ผู้เสียหายกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการโกงของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ